จากจำนวนผู้ป่วยใหม่ที่ยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงจึงอาจเกิดปัญหาสถานพยาบาลไม่เพียงพอในการรองรับ กระทั่งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดที่มีการระบาดและอยู่ในพื้นที่สีแดง ได้มีการเตรียมโรงพยาบาลสนามไว้เพื่อรองรับผู้ป่วยที่อาการไม่หนัก เพื่อลดความแออัดโดยไม่จำเป็นในสถานพยาบาล ที่ส่วนใหญ่ได้จัดเตรียมพื้นที่คล้ายๆเข้าค่าย เป็นห้องโถงใหญ่หรือโรงยิมแม้อาจจะไม่สะดวกสบาย แต่โรงพยาบาลสนามก็จัดตั้งขึ้นตามหลักสาธารณสุข มีวัตถุประสงค์เพื่อดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ไม่มีอาการ ให้มาอยู่ในพื้นที่ที่จัดไว้ให้ ซึ่งนอกจากเพื่อลดความเสี่ยงแพร่เชื้อในชุมชนแล้ว ยังจะเป็นการดีกว่าหากผู้ป่วยได้อยู่ใกล้ทีมแพทย์ เพราะแม้จะไม่มีอาการ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสบายดี ซึ่งอาการทางระบบหายใจอาจเกิดขึ้นเมื่อใดไม่มีทางรู้ ฉะนั้นการใกล้หมอย่อมดีกว่าการกักตัวที่บ้าน นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกที่เรียกว่า Hospitel หรือหอผู้ป่วยเฉพาะกิจที่มีการตั้งขึ้นมาเพิ่มเติมเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยคำว่า Hospitel ที่แปลว่าโรงพยาบาลและคำว่า Hotel ที่แปลว่าโรงแรม ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยที่ไม่มีอาการ หรือแสดงอาการเพียงเล็กน้อย และต้องอยู่ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลแม่ข่ายเช่นกันไม่สามารถจัดตั้งขึ้นมาเองได้โดยไม่มีการขออนุญาต อย่างไรก็ตามทั้งโรงพยาบาลสนามและ Hospitel จะรับผู้ป่วยจากทางโรงพยาบาลเป็นผู้ส่งตัวมา ทางผู้ป่วยเองไม่สามารถระบุเจาะจงเพื่อเข้ารับการรักษากับสถานที่ดังกล่าวได้โดยตรง ดังนั้นแล้วหากประชาชนที่มีความเสี่ยงจำเป็นต้องเข้ารับการประเมินที่เหมาะสมกับสถานพยาบาลเสียก่อน หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการหาเตียงโควิด สิบเก้า สามารถโทรสอบถามได้ที่ หนึ่งหกหกเก้า และ หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือที่เบอร์โทร หนึ่งหกหกแปด ในเวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา